มาดูกันที่ภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ ก็เป็นเกมในสัปดาห์ที่ สิบหก ค่ะ เจ้าบ้านมังกรนนท์มราชพฤกษ์จ่าฝูงของตาราง ก็เปิดบ้านรับมือกับอัศวินดาบม้าหรือว่ากรุงธนบุรี เอฟซี นั่นเอง เจ้าบ้านได้กองกลางตัวเก่งอย่างอะเบก้า เอ็มโปโฟกลับมาจากโทษแบนขณะที่คู่กองหน้านะคะก็ใช้ฮันเล่ทาจานีคู่กับธีรวัตรวรรณสิงห์ทีมเยือนมีเอ็มมานูเอลเอ็นวาชีในรายชื่อตัวจริงอีกครั้งค่ะ
ครับ
ก็ไปจับคู่กับโอปาร่าคิงส์ลีย์ที่ยิงไป สี่ เม็ดในเกมล่าสุด เริ่มเกมมาก็เป็นเจ้าบ้านที่บุกเข้าไปใส่อย่างต่อเนื่องนาทีที่สี่
อืม
ค่ะ อานันต์เจือจันทะลุขึ้นมายิงในเขตโทษ แต่ว่ายังติดบล็อกของสราวุธผายกลาง จังหวะถัดมาค่ะธีรวัตรวรรณสิงห์ได้สะบัดหม่งก็หลุดกรอบไปอีกอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นเกมสู้กันอย่างสูสีเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่ จบเกมการแข่งขันค่ะ กรุงธนบุรี เอฟซี เสมอมราชพฤกษ์ ศูนย์ต่อศูนย์ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มค่ะ
ครับโอปาร่าคิงซี่นี่เป็นกองหน้าฟอร์มฮอตมากๆนะครับเกมที่แล้วเนี่ยยิงไปสี่เม็ดในเกมที่ถล่มสมุทรสาคร
ครับ
เอฟ ซี ไป ห้าต่อสอง แต่ว่าเกมนี้ปืนฝืนนะครับยิงไม่ได้นะครับก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ตอนนี้ราชพฤกษ์ครับนำเป็นจ่าฝูงต่อแข่งไปแล้ว สิบหก นัดมี สามสิบสอง แต้ม ส่วนกรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับอยู่อันดับ สี่ ตามหลังจ่าฝูงราชพฤกษ์อยู่ สี่ แต้มด้วยกันครับ
ก็เป็นการหยุดสถิติชนะในบ้านรวดของม.ราชพฤกษ์นะครับกรุงธนบุรีก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ไป